ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว ไอ้ทิศ
สบายดี
ทุกคนอภัยเนี่ยฮะ
น้องสาวอากอย
เฮ้ย ว่าเอาเงินมาโหลดสามสิบล้านเขาก็ยังบ่เอา
แม่ชมพูมาได้ใช้
เออแม่แตงโม เอาเงินมาให้คอยสามสิบล้านเขายังบ่เอาเนาะคอยเลือกนี่เออคอยหักอีหลีใดจะหักคอยบ่
ฮัก
ว่าดังๆ
ฮัก
เออทุกคน เด้อสมมติว่า สมมติว่า เอาเงินมาวางให้คอยบนนี้ สามสิบล้าน แลกกับผู้หญิงคนนี้ คอย คอยเอา
เอาเงิน
เอาเออเออ สบายดีเพิ่งอากา สบายดีเพิ่งอากอยนะทุกคน เมื่อที่ เอฟ ซี ล่อข้อเนาะที่ว่าบอกให้เราไปหาแฟนแน่เพิ่นว่าอยากเห็นแฟนเนาะทุกคนมื้อนี้เฮาสิเดินทางไปเมืองอาจสะพังทองหรือว่าดงเห็นเนาะทุกคนเนาะ พาผู้สาวไปเที่ยวว่าซั่นซะเส้นทางที่เฮาจะไปดงเห็นก็คือ สิบเก้ากิโลเนาะซึ่งว่าตอนนี้เฮาจอด เปิดคลิปอยู่นี่เนาะเพราะว่าเฮาเห็นป้ายหลักกิโลเฮาก็เลยให้ เอฟ ซี เบิ่งว่า ทางบ้านเฮานี้ไปหาดงเห็นนี้มันจะกิโลกันแท้ ที่แท้สิบเก้ากิโลเนาะ คันสิแมนได้ฮะ <laughs> แมนที่หลักกิโลนี่เนาะโอ้นี่นี่ เบิ่งไหมพี่น้อง นี่แมนตะวะ เออเฮาจะพาเลตาไปลินหนึ่งมื้อเลย เอฟ ซี บอกว่าพาแฟนไปลินแน่ ข้อยอยากเห็นแฟนเจ้า แฟนเจ้างามลายโอ้ข่อยลงมักแฟนข่อยลีใดข่อยหักแห้งเลยผู้นี้นะ <laughs> เอฟ ซี ก็ฮู้ว่ามักซำได้เนาะเออมื้อนี้สิไปพิสูจน์เนาะทุกคน <laughs> นี่เฮามีเส้นผมอยู่ในนี้นี่ในโทรศัพท์นี่เนาะทุกคน ซึ่งว่าตั้งแต่ผู้แหละ เฮาเอาไว้ตั้งแต่วันที่สองที่เฮาลงปักซี่เฮาสัญญาว่าเส้นผมตัวนี้เฮาสิไปพิสูจน์ให้เพิ่นว่า ย้อนว่าเฮาเอาเส้นผมเพิ่น สองม้วนเนาะเอาไว้อยู่หลังโทรศัพท์พิสูจน์ว่าหักเพิ่นอีหลีว่าเส้นผมนี่สิบ่เสียบ่สินะ ว่าไปว่า ไปปักซี่หาหรือว่ามีผู้สาวใหม่บ่แนวนี้นะ ตั้งแต่เฮาล่มกันมาเฮาบ่เคยนอกใจจักเทื่อเลย บ่เคยเฮาหักแฮงอีหลี เอฟ ซี โอ้ บ่เคยขังหักแบบนี้จักเทื่อเลยนะโทรศัพท์ก็โทรตลอดเลยทุกคนไป มื้อนี้เฮาสิไปหาแฟนเนาะ พาผู้สาวไปเที่ยวทุกคนไปเบิ่งลิงนี่นะไปเบิ่งลิงกินกล้วย <laughs> นี่นะทุกคน เส้นทางที่จะไปหาผู้สาว เส้นทางทางนี้ก็สิเป็นเส้นทางเลขเก่าเนาะเส้นทางนี้แม่นเข้าไปสวรรณเขตขึ้นเนาะทุกคน เอ้ย ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วไอ้ทิศไอ้ทิศเอ้ย อืมอ่าจะพาหัวอย่าพาเฮ้ยทุกคนพร้อมแล้วบอพร้อมแล้ว
เจ้า
เจ้าฮันจะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
บอ จะพร้อมแล้ว พร้อมไหมลินี่
ตาเดียวก็มีพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วยัง
ยังสบายดี
ทุกคนว่าไพ่เนี่ย
น้องสาวอากอย
เฮ้ยโบแมนเออนี่เด้ไฟก็อยากเห็นเนาะนี่เด้โตเป็นๆอยู่จะบ่ต้องแนมกล้องเด้อผู้แนมโดน <laughs> นะทุกคนมื้อนี้เราจะพาไปเบิ่งลิงเนาะไปเบิ่งลิงกินกล้วย
พาเจ้าไปปล่อยอยู่ลิง
เออมื้อนี้เฮาสิพาลิตาไป ไปกินข้าวเฮาขี้ลากพ่อแม่เรามา
เดี๋ยวในนั่นไหม
เออมื้อนี้เฮาจะไปกินข้าวอยู่ซุยแล้วก็ไปเบิ่งลิงนะทุกคนเฮามีเด็กขับรถแล้วอยู่ปากเซ่ขับเองจนเมื่อย
เป็นเด็กเด็กขับรถ
บอกเขาเต้เขาเป็นยังกัน
น้องสาว
เป็นแบบคำแซงเลยเป็นยังกัน
เป็นแฟน
อ่าทุกคนก็พูดแล้วว่าเออ
แฟนทิปเพิ่นว่าทิปอีกแล้วขอ
บ่มีดอกทิพของแท้แน่เนี่ยเขาบ่เคยหักไผแบบนี้เด้อเข้าใจบ่เขาบ่เคยขังหักแบบทุกคลิปทุกคลิปที่คอยโทรนำก็โทรนำผู้นี้ผู้เดียวบ่เคยโทรนำไผจักเทื่อนี่ทุกคนบรรยากาศอยู่เมือง
จำพร
เมืองจำพรนะทุกคนแขวงสะหวันนะเขตเออห่างกันประมาณสามสิบกว่านี่นะทุกคนเออมันเป็นคนขับรถครับเป็นคนถ่ายคลิปเพราะว่าถ่ายคลิปนำขับรถนำอันตรายมื้อนี้เขาจะพาไปเบิ่งลิงแล้วก็ไปกินข้าวนะทุกคนแล้วก็ไปกวดเบิ่ง
กดเบิ่งเส้นผมตัวเลขบอก
เส้นผมอยู่ไส
เส้นผมในหลังโทรศัพท์
เส้นผมว่าพิสูจน์พิสูจน์หักแท้มันบ่เกี่ยวกับเส้นผมนะมันอยู่ที่ใจพี่
คันเปิดมานี่ผมสีทองนี่เกมเลยนะ
<laughs> ผมสีทองอะนะมันเป็นคำซีเด้อทุกคน
อืม
แดดริมนี่ นี่ นี่ ให้ซีซีให้ซีซีก็นำผู้นี้แหละนี่ <laughs> ใครบ่เคยให้คอยหยอก
เอาความจริงมาลิน
บ่เคย ข้อยยังบ่เคยให้นำจักเทื่อเนาะ เขาบ่ได้ข้างหักไผแบบนี้เด้อทุกคนเออข้อยจริงจัง
ถ้าเบิ่งไอ้คำซีสิมาเมน
จริงใจ คำซีมาเหม็นว่า
มื้อนั้นได้สหายซีซีน้ำไผเขาจะว่า
เออคำซีมันบ่ฮู้จักดอกว่าข้อยให้นำไผ ข้อยเลือใจซื่อๆข้อยคิดฮอดแม่ข้อยเนาะแม่ก็หายเรื่องซักลาย
เดี๋ยวเจ้าหายซีซี
บ่าไปกินข้าวก่อนจังหวะกันเด้อทุกคน ให้ซีซีคนเดียว ข้อยบ่เคยให้อย่าบอกเขาได้ว่าเขาให้ เข้าใจบ่อย่าบอกเขาได้
บ่บอกดอกว่าเจ้าหายให้เฮา
เออเอา อย่าบอกว่าซั่นเออ
บ่บอกดอก ว่ามื้อนั้นเจ้าหายน้ำเฮาเฮาบ่บอกเขาดอก
<laughs> นี่นะทุกคนทางเขาลิงวันนี้ นี่
มันจะไป
อันนี้เขาไปลิงนี่เนาะประมาณสามหลัก อันนี้ไปกินข้าวก็แป๊บนึง
นั่นนี่
อย่าบอกเขาได้
บ่บอกดอก
บ่บ่แซงก็อย่าให้เราไปแล้วนะ ตอนนี้สิฮอด บ่อนกินข้าวเลยเนาะเอาน้ำคือขึ้นบ่
ฝนตกดิ
ฮะ
ฝนตก
ตกตอนไหน
ดี
เนี่ยนะทุกคน อันนี้คืออ่างซุยเมืองอุอ้าว
เมืองจำพร
เมืองจำพร อันนี้บ้านลำพันธ์ เขาก็ยังบ่ เออเจ้าถิ่นนะพาข่อยมาเขายังบ่รู้จักข่อยก็เลยให้ขับรถเลยซะ เขาบ่ได้หูใด เขาบ่ได้หูทางแถวนี้จักเทื่อ เทื่อทำอีด
สาบาน
<laughs> สาบานก็ตายถิ่น ไอ้นี่เขายังบ่เคยมานี่นะ หากันมาครั้งแรกเด้อนี่เด้อ มากับเจ้า
ครั้งแรกครั้งแรก บ่แม่นเทื่อสอง
ครั้งแรก ครั้งแรกหรือครั้งรัก เนี่ยทุกคน อ้าวใช่บ่ฮอดจักเทื่อนี่ อืม หมดแล้ว ที่ได้กินข้าวแล้ว ข้อยยังบ่ได้กินข้าวมาแต่เฮือนได้แม่เขาหายข้อยได้ไปพาข้อยไปกินข้าวเด้อเด้อ
แม่กินยังบอกไปเลย เมนูหลักๆที่สุด
คือ
คือต้ม
ต้มเนี่ยต้ม
หอย
ต้มหอย
ปิ้งหอย
ข้อยอยากกินปิ้งหอยกินจีหอย
ปิ้งปลานาง
ปิ้งปลานาง
แซ่บบ่ปลานาง
เออ
ตำบักหุ่งตำบักถั่ว
เออ มันก็บ่ซ้ำคนเว้าดอกแต่ว่า
ได้หนังงามงาม
วิวบ่
เฮา
เออลงหนึ่งลงแล้วหนึ่ง
ลงตัวเองเลย
ลงตัวเอง เอ้ย งามก็งามไปสิบ่มัก นี่ฮอดแล้ว
ลงทางไหน
แล้วแต่เจ้า สุดแต่เจ้าเลยนะคอย
เฮาสิบ่ถามจ้ะเลย
คอยสิตามใจเจ้าเอง
อยากกินดอกบัว
นี่ มาทุกคนตอนหอดก่อนคันเพลงลิขสิทธิ์กับไปถ่ายอยู่ดงลิง
คือมิดชิดแหละ
ทุกคน ตอนนี้เรากำลังกินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปเบิง ไปเบิงลิงกินกล้วย ไปเบิงลิงเนาะอยู่อยู่ดงลิง เอออยู่เมืองจำพรนี่แหละเนาะไผก็ถามว่าอยู่อันนี้อยู่ไส เขาเห็นอยู่ TikTok เด้เขาถ่ายลง TikTok เขาเคยไปเทื่อหนึ่งแล้วเขาสิไปอีก เขาสิเอาอันมากล้วยไปให้มันนะทุกคน
ไป
แล้วครับคอยก็สิไปปล่อยน้องใบบุญ
ไปบัวเจ้าไปบัวเจ้าค่ะ
ใบบัวใบบุญเนาะทุกคนเขาสิพาไปเบิงลิงกันเนาะ เออหลังจากที่ไปเบิงลิงเขาก็เมื่อ นี่บ้าง อันนี้คอยลัก คอยลักพาโตมาหน่อยนึงก็ว่าขออนุญาตเด้อขอขออนุญาตในนี้เด้อ แล้วทุกคนเจอกันอยู่ดงลิงเนาะสิซื้อขนมไปให้ลิงแล้วก็มากล้วยให้มันเนาะ นี่ นี่
นี่
นี่ ลูกพี่ อันนี้เป็นเมืองเขตเมืองจำพรนะทุกคนเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต แถวนี้เขาเห็นหน้าเซลหน้าแซง
แหล่งท่องเที่ยว นะสิ
แหล่งท่องเที่ยวได้นี่ เออคอยก็บ่ฮู้จักดอกเพิ่นพามานี่แหละคอยจังเคยมานี่นะ
เจ้าว่าเจ้าเคยมาตอนอย่างหน่อยมาแม่น
บ่เคยคอยบ่เคยคอยบ่เคยว่าไปทั่วทีมทั่วแดนมาไส
เอาเสียงดังแก
บอกเลยขึ้นเสียง
อย่าอย่าขึ้นเสียง โอ้ยกายเราไปจาก
ยัง เพราะว่าเจอกันอยู่ดงลิงเด้อทุกคน เขาสิไปปล่อยอลิสเนาะอลิสตายอยู่หั่นเลย เพราะว่า หน้าคล้ายๆกันดอก
แมน บ่แมนเจ้า
แซงแซงแซง
สิไปปล่อยให้เผิงอยู่ดงลิง เราพัดพรากจากครอบครัวเราพี่น้องเรามาจะโดน
ฝุ่นได้ หน้าค่อยคือลิงวะ จะบอกค่อยเป็นลิง
อ๋อ
เออ ไปทุกคนเจอกันอยู่พุ่นเลย ตอนนี้เฮาเข้ามาประมาณสามลักนะทุกคน แต่ว่า เห็นลิงตัวหนึ่งมันขี่หลังมากล้วยเขาอยู่เทิงหลังคาเฮือน แต่ว่าน้องใบบุญยังขับรถ นี่ นี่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 
นี่ทุกคน
นี่ มันอยู่ในต้นหญ้าเนาะลิงก็ประมาณแบบนี้แหละมีตัวแม่แน่มีตัวผู้นำลิงตัวนี้ครับรถเนาะคอยสิไปปล่อยไว้อยู่นั้นเห็ด
ในรถนี้มีลิงตัวผู้กับตัวแม่
ตุ๊กตุ๊ก ไหว อันนี้เป็น นี่วัดเนาะทุกคนเนาะเพื่อนท่านี้เขาไปว่าใส่ตะนางนะ
ลิงขี้รัก
เขาอยากลิงมันขี้หลัก เออ
เอ้ยนี่นี่นี่
ใช่ นี่นี่ทุกคน
แกเด้อ
นี่อ้ามันกำลังผ่อนหักกัน พ่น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  เบิกได้ทุกคนมันสิยางมีคนร้ายแล้วข่อยว่าเนาะ ร้าย คันซิเมนได้มีงาน
งานอีซัก
อ้าว
เขาไม่ได้
ทุกคน
อยู่ว่าต้องเห็นยังไง
เขาห้องเพลง
เขากินเรากินเบียร์
แล้วบ่เห็นกันสะนี่ทุกคน นี่ นี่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  นี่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  แม่จะเจอหมูแล้วเด้
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่ เจอหมูแล้วหนึ่งลงไป
ตาม ไม่ค่ะ
นี่ นี่ เออ นี่นี่ <laughs> ไม่อยากโคบ ลิด ลิต้า มันสิหลักเอายังอ่ะนะ มันสิจกหัวเจ้าฮะ อยู่ใช่ใช่ อยู่ในฮะแหละเบิ่งก่อนปา
โมเมนต์ลิงนะ น่ะ
ผู้
เอากล้วยสองหวี ขนม
กวยวีห้าพันเราจะใส่ตะนางอย่าลิงเขาไปหลัก <laughs> น้องใบบุญ
ว่าสิเจ้าหันมา
ทุกคน เบิ่งมาสิจี้กันมันเลย มา
เอ้าเอ้ามันโดน
<laughs> เอ้ย โอ้ยเอ้ย เอ้ยถึกซอกได้จะหน่อยได้ มันอยากตีคอยผู้ได้พี่หมอนี่เป็นเป็นตาแพงกว่ามันนี่
ขนมกับสิบพันล่ะ ซื้อเอาก่อน
กว่าไอ้นี่วีละห้าพัน
มาแล้วมาเป็นแก๊ง
เฮ้ยผมให้เจ้า เอ้ยเจ็บนะเจ็บเลย
ตกเป็นผงหนักกับสิบพัน พอดีสามสิบพัน
พูดหลุดกู นี่ทุกคน
ทอนในสามพัน
เอามันเดินกันมาเอ้ย
เอ้า
อย่าพา
กินก่อนจ้ะกะ กินอ่างเบิ่ง เพราะเพราะ